สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีในช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ก็ จะมาพูดถึงนะครับ เท้าของนกไม่ว่าจะเป็นแข้ง นะครับไม่ว่าจะเป็น อุ้งเท้าแล้วก็นิ้วเท้า นะครับหลังจากที่ผมทำคลิปไปนะครับก็มี เซียนใหม่นะครับส่งข้อความมานะครับตอนเช้าเลยนะครับประมาณ สามสี่ ท่านว่าอาจารย์ ลองลองจับนกมาให้ดูได้ไหมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงหรือบางท่านก็ถามว่าอาจารย์ มันต้องใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมก็เลยเอานกสองตัวนี้นะครับมาเทียบ นะครับให้พี่น้องดูนะครับวันนี้จะเผยเคล็ดลับอีกหนึ่งสูตร นะครับที่ผมนั้น นะครับยังไม่ได้เปิดเผย <laughs> นะครับยังไม่ได้เปิดเผยนะครับก็คือ อ่าก็คือทดสอบอยู่นะครับก็คือมัน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็น่าจะได้สักประมาณอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งผมเวลาผมไป ดูนกของท่านอื่นนี่นะครับถึงผมจะอยากได้อยู่นะครับแต่ว่ามันคือผมก็ไม่ได้เอามานะครับเพราะว่ามันนกมันเยอะนะครับไม่รู้ว่าจะยังไง นะครับก็ได้แต่ความรู้กลับมาเท่านั้นเองก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ วันนี้นะครับเอามาให้พี่น้องดูสองตัวนะครับ ตัวซ้ายมือนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยจะเป็นนก เจ้าแพ็คคู่นะครับพี่น้องครับผมคัดเหลือหนึ่งตัว นะครับตัวหนึ่งนั้นมันตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผู้คูเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยใจดีมากพี่น้องครับนี่ แต่ว่าเสียงเล็กพี่น้อง นะครับเสียงเล็กเกินนะครับตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิด ใครสนใจนะครับก็ สามารถนะครับแบ่งได้นะครับแต่ว่าเสียงเล็กแต่ว่าคูอะไรหมดแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นนก ที่ต่อได้มา จะเข้าปีแล้วนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับเป็นนกเจ้าสองต่อได้นะครับจะเข้าปีแล้ว แต่ไม่ขึ้นไม่เกินครับพี่น้องครับ ผมว่าวันหนึ่งนี่ ถ้าขันนะคือส่วนมากผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ผมว่าตามที่ฟังนี่ก็คือนกที่ขันปกติตอนเช้าคือไม่ได้ยินเสียงเขาขันเลย นะครับไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาขันหรือเปล่า นะครับไม่แน่ใจซึ่งนก ที่เขามาทีหลังเนี่ยเขาไปกันหมดแล้ว นะครับตัวนี้เรามาก่อนเห็นไหมตัวที่เอาเข้าค่ายเมื่อวานนี้ก็สองตัวนั้นก็มาหลังก็ก็ไปเลยกันหมดแล้วนะครับผม เนี่ยเหลือตัวนี้ตัวเดียว นะครับที่ยัง ไม่คืบหน้าเลยพี่น้องครับ นะตัวนี้ขนาดมาทีหลังนะครับ <laughs> จนคูเดียวอะไรเรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าตัวนี้เสียงกลางไปหาใหญ่นะครับนก นะครับอ่า เสียงดีมากครับนกตัวนี้แต่ว่า ยังไม่คืบหน้านะครับผมนะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมเอาทีนี้จับนกออกมาดูนะครับแข้ง นะครับ อุ้งเท้าแล้วก็นิ้วนะครับตามที่พี่น้องได้ ถามเข้ามานะครับว่ามันจะต่างกันขนาดไหนนะครับเห็นเห็นเลยนะครับผม นะครับพี่น้องครับทีนี้มาดูนะครับ ดู ทั้งนิ้วนะครับทั้งแข้ง นะครับแล้วก็อุ้งเท้านะครับโอ้ต้องขออภัยนะครับอาจจะ ติดติดขัดขัดนะครับได้จับ คนเดียวนะครับผม ดูครับนี่แหละครับคือนกที่แข้งใหญ่นะครับเซียนเซียนรุ่นเก่าถึงได้แนะนำตลอดว่าเวลาเล่นนกอ่ะนะครับให้เล่นนกแข้งใหญ่ นะครับให้เล่นนกแข้งใหญ่ๆนะครับซึ่ง นะครับถ้านกแข้งใหญ่นี่ผมว่าดีนะครับดีแน่นอนอันดับแรกนะครับผมก็เลยมาวิเคราะห์ นะครับ บางตัวนะครับ แข้งใหญ่ นะครับ แต่นิ้วเล็กก็มีนะครับพี่น้องครับอ่าแข้งใหญ่เฉยแต่ว่านิ้วเล็กนะครับอันนั้น ก็เกิดจาก แล้วแต่นกนะครับแต่ถ้าจะเล่นเล่นแข้งใหญ่จริงๆนะครับก็คือแข้งใหญ่ นะครับแล้วก็อุ้งเท้าก็ต้องอวบอูม นะครับแล้วก็นิ้วนิ้วนี่ก็ต้องใหญ่อวบอูมด้วย นะครับเนี่ย ซึ่งผมได้วิเคราะห์แล้วนี่ก็คือโอ้โห นะครับนกส่วนมากจะขึ้นเร็วมากครับผมใจดี นะครับเนี่ยขึ้นแล้วนะครับ อ่านี่นะครับดูครับ เหมือนแข้งเหี่ยวเลยพี่น้องมันจะมีตัวยาวกว่านี้อีกนะครับผมอย่างเช่นเจ้าสองเนี่ยนิ้วจะยาวกว่านี้อีก นะครับอ่า แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะจับให้ท่านดูได้นะครับนกที่ ขึ้นแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยนะครับแต่ตัวเนี้ยผมก็ต้อง จับให้พี่น้องดูนะครับซึ่งถือว่าถ้าเทียบก็อยู่ประมาณที่ แข้งเนี่ยนะครับผมให้ตัวเนี้ยประมาณเจ็ดสิบ นะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ อ่าอันนี้คือแข้งใหญ่จริงๆแล้วก็อุ้งเท้าก็อูมด้วยพี่น้องครับ อ่าอูมใหญ่นะครับอูมใหญ่ นิ้วนี่ เป็นตัวหมอนเลยนะพี่น้อง นะครับเนี่ย ให้เลือกเลยนะครับพี่น้องแข้งใหญ่ๆ อุ้งเท้าใหญ่ๆนะครับจัดเลยนะครับไม่พลาด นะครับอ่า ต่อไปเรื่องเล็บนะครับผมมาสังเกตเห็นเล็บพอดีนะครับก็คือท่านบอกว่าให้เป็นสีของแข้วบึ้ง นะครับ สีของแข้วบึ้งก็คือตัวแมลงมุมนะครับผมที่อยู่พื้นดินนะครับผมที่มันทำรังเป็นรูครับเหมือนรูปูอะนะครับแล้วก็จะมีใยขาวๆนะครับนั่นแหละ ท่านว่าให้สีเป็นแบบนั้น นะครับ อ่า แล้วก็ ให้ดำเมี่ยมเลยพี่น้องครับดำแบบ มีความมันวาวนะครับผมนะ นั่นแหละท่านบอกว่านกพวกนี้ใช้ได้เลย นะครับอันนี้คือเรื่องของ ของเล็บนะครับ แต่ส่วนมากมันก็จะจะพอหาได้อยู่ นะครับแต่ที่เจอส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นแบบ ดำไม่ใช่ดำเมี่ยมนะครับ ดำออกน้ำตาลบ้างนะครับ อ่าหรือ เนี่ยเช่นตัวนี้ก็ไม่ได้ดำมากนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นออกน้ำตาล นะครับนะ แต่ว่าเล็บนี่ ผมก็ ให้ความสำคัญอยู่ครับแต่ว่าสู้แบบว่าดู ดูแข้งไม่ได้พี่น้องครับ อ่าสู้ดูแข้งดูอุ้งเท้าใหญ่ๆนูนๆนะครับผมเหมือนแข้งเหยี่ยวเนี่ย นะครับเล็บอ่า ก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าแข้งใหญ่นะครับ แล้วก็นิ้วนี่ก็ต้องยาวนะครับยาวอวบอูมเหมือนตัวหม่อน นะครับ นี่ ให้เลือกเลยพี่น้องครับ อ่าทีนี้นะครับ ความลับอีกอันนึงนะครับที่ ผมได้วิเคราะห์มาหลายตัวมากนะครับ คือสีของแข้งครับพี่น้องครับนะผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนกที่ขึ้นเร็วสามารถที่จะเป็นนกต่อได้นี่ผมเชื่อเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แข้งนะครับ จะออกเป็นสี อ่าพูดง่ายๆว่าสีคำๆเหมือนพริกแห้งตาก นะครับ นี่คือความลับที่ผมได้ เก็บมาแล้วก็วิเคราะห์มานะครับวันนี้ไม่ เพิ่งมาเปิดเผยพี่น้องครับนี่ตัวเนี้ยขนาดนกใหม่นะพี่น้อง สีแข้งมันจะช้ำนะครับช้ำยังไงก็คือช้ำเหมือนพริกตากแห้งนะครับผมเหมือนมันมี เลือดมาห่อหุ้มแข้งมันนะครับ เหมือนเราโดนอะไรทับอย่างเงี้ยนะครับยิ่งดีเลยครับอย่างนั้นนะครับแล้ว เลือดห่อนะครับเกิดอาการเลือดห่อขึ้น นะครับอ่า นั่นแหละ ตัวนี้ก็คือเริ่มนะครับนกใหม่ก็สามารถที่จะดูได้นะพี่น้อง นะมันจะเริ่มมีอาการช้ำนะครับยิ่งอายุแก่เท่าไหร่นะครับ แข้งมันจะเริ่มดำมากขึ้นจะช้ำมากขึ้นนั่นเอง นะครับสีนะ นะครับ จะช้ำมากขึ้น ถ้านกแข้งพวกนี้นะครับพี่น้องครับ คือ ถ้าผมสังเกตนะประมาณไม่ต่ำกว่าห้าตัวที่ผมเห็นคือนกที่เป็นนกเก่งเนี่ย บางทีเกล็ดกระเทียมเนี่ยไม่มีนะพี่น้องแต่ว่าแข้งมันจะช้ำ แล้วก็แข้งมันจะชุ่มอยู่ตลอดเวลาเลยพี่น้องครับเหมือนจะ เหมือนจะแบบ ชุ่มๆนะครับไม่มีเกล็ดกระเทียมเลยนะครับ นะดีเหมือนกันนะพี่น้องครับแต่ว่าแข้งต้องช้ำนะพี่น้องครับแข้งช้ำ สีพริกแห้ง ตากแดด นะครับเนี่ย ผมว่านั่นแหละผมเห็นหลายตัวแล้วนะครับอย่างเช่นนก อของน้าเหมาอุดรนะครับผมก็สังเกตอยู่นะครับ ก็ถือว่าตัวนั้นหมานตัวนั้นหมานจริงนะครับ แข้งนี่จะช้ำนะครับดำเลยแหละครับ นะแข้งแข้งช้ำ นะตัวนี้ก็ขึ้นเร็วด้วยพี่น้องครับ เนี่ยอ๋อ สำหรับแข้งนะครับอ้าวสรุปว่าวันนี้มาเปิดเผย <laughs> นะครับเน้นเลยนะครับสี่จุดด้วยกันนะเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็คือสีของแข้ง นะครับสีให้มันออกช้ำๆนะครับ อ่าก็คือหนึ่งนะครับแข้งใหญ่นี่ตามสูตรเซียนดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับอุ้งเท้าก็ต้องใหญ่ด้วย นะครับและที่สำคัญแล้วก็นิ้วก็ต้องอุ้มอุ้มใหญ่ด้วยนะครับถ้า แข้งใหญ่ นะครับอุ้งเท้าเล็ก อย่างเงี้ยหรือนิ้วเรียวนี่ก็ก็พอได้อยู่แต่ว่าถ้าจะให้เต็มสูตรจริงๆคืออุ้งเท้าต้องใหญ่ด้วยนิ้วก็ต้องอวบอุ้มด้วย นะครับเนาะอันนี้คือสูตรที่ผมใช้ดูนะครับเดี๋ยว จะเอานกอีกตัวหนึ่งให้พี่น้องดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับไปมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับผม เนี่ยครับ ตัวเนี้ยแข้งได้พี่น้องครับ แข้ง อวบอูมมากพี่น้องครับ นะ แข้งอวบอูมแต่ประเด็นคืออุ้งเท้าไม่มีครับอุ้งเท้าจะเป็นเรียวๆนะครับ อุ้งเท้าจะเป็นเรียวๆส่วนนิ้วนั้นตัวผู้ นะครับ นูนดีแต่ไม่ ยาวพี่น้องครับ นิ้วสั้น นะครับอ่า แต่ว่าอันนี้ มันก็อาจจะเป็นกระตระกูลเขาก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับตรงเนี้ยนะครับแต่ว่า สีของแข้งพี่น้องครับ แดงแป๊ดเลยพี่น้องครับ เนี่ย เลี้ยงขึ้นยากเหลือเกินนะครับผม อ่า อ่า เลี้ยงขึ้นยากมาก นะครับนะนิ้วเท้าก็สั้น นะครับ อ่า แต่ว่าแข้งนี้ได้เลยครับแข้งเท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับแข้งสวย นะครับเพียงแต่ว่า อุ้งเท้า ไม่ใหญ่นูนนะครับไม่สมกับแข้งนะครับพี่น้องครับดูครับ แข้งมาใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่พอมาอุ้งเท้านี่แบบ เรียบๆเรียวๆลงมานะครับ เนี่ย ซึ่งผมดูแล้วนี่มันต่างกันมากนะครับระหว่างนกที่ แข้งใหญ่นะครับพอแข้งใหญ่แล้วก็ อุ้งเท้าอวบอูมกับแข้งใหญ่นะครับที่ลงมาแล้วอุ้งเท้าไม่มีครับอุ้งเท้าเล็กๆครับส่วนนิ้วก็ ไม่ยาวนะครับ นี่แหละ ครับให้พี่น้องดูแล้วกันนะครับสีก็จะออกแดงๆนะครับขึ้นยากมากนะครับพี่น้องครับยังไม่ได้เลยนะครับอ่าตัวผู้นะครับลองอุกเลยนะครับเมื่อกี้นี้ นะครับเมื่อกี้ยิ่งจับยิ่งลอง นะครับ เนี่ย ดูครับสีแดงแป๊ดเลย นะครับซึ่งเซียนรุ่นเก่าเขานี่เขาบอกอยู่ว่านกที่แข้งแดงๆเนี่ยคือ มันจะเลี้ยงขึ้นยาก นะครับเลี้ยงขึ้นยากมาก นะครับหรือทั้งเป็นนกดิ้นด้วยนะครับแข้งแดงเนี่ย นะครับผมก็ได้วิเคราะห์แล้วนี่คือหนึ่งตัวจริงๆครับผม ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับขันก็ ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะขัน ถึงห้าคำหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ได้ยินเลยนะครับผม แอบฟังนะครับช่วงเช้านี่คือช่วงที่นกจะต้องขันเลยนะครับผมอย่างน้อยก็ต้องมีเปิดแต่เขาไม่เปิดได้ไหมให้ฟังสักทีเลยนะครับมีแต่เงียบนะครับอยู่อย่างเดียวเลย นะครับซึ่งนกตัวอื่นเขาก็เปิดกันหมดแล้ว นะครับเนาะอันนี้คือ นะครับเรื่องของ แข้งนะครับอ่าอุกอีกแล้วครับตัวผู้ <laughs> อ่าเนี่ย นิ้วนี่เป็นดูง่ายนะครับซึ่งการดูนิ้วนี่ก็คือ ถ้าเป็นดูตัวผู้ตัวเมียคือไม่เกี่ยวกับสั้นยาวนะครับตรงนี้เราไม่ได้ดูตรงสั้นตรงยาวนะครับแต่ดูตัวผู้นะเราดูตรงความที่มัน เต่งตึงอวบอูมนั่นเอง นะครับแต่ถ้าจะดูแข้งที่แบบว่าดูให้มันตามลักษณะที่ผมดูแข้งเหี่ยวเนี่ยก็คือจะต้องแข้งใหญ่ นะครับแล้วก็อุ้งเท้านี่ต้องมี นะครับอุ้งเท้าต้องใหญ่แล้วก็นิ้วนี่ต้องยาว นะครับแต่บางตัวนะครับนิ้วอาจจะไม่ยาวนะพี่น้องนิ้วอาจจะไม่ยาวอาจจะเป็นนิ้วสั้นนั่นแหละแต่ว่าอย่างน้อยต้องได้แข้งกับอุ้งเท้าจะต้องนูนใหญ่อยู่แล้ว นะครับส่วนนิ้วสั้นนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับพอสั้นแล้วต้องอุ้มใหญ่อะพี่น้อง นะ ส่วนนิ้วจะจะสั้นจะยาวนี่ถ้าให้ผมเทียบกับตัวนี้นะครับผมว่า ผมให้เป็นประเด็นสุดท้ายแต่ถ้าสั้นก็ต้องอุ้มใหญ่ ยาวก็ต้องอุ้มใหญ่ครับ อ่านี่คือ สูตรที่ผมดูแล้วก็สีก็ต้องเป็นออกสีออก อ่าช้ำๆนะครับสีช้ำๆอันนี้ไม่ช้ำอันนี้แดงแป๊ดเลยพี่น้องครับ เนาะ นี่แหละนะครับนกที่ ขึ้นยากนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูตัวทั้งหมดนะครับ <laughs> เอา ก็ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับพี่น้องลองไปดูนะครับลองไปดูแล้วกันว่า นกที่แข้งนะครับใหญ่นะครับแล้วก็อุ้งเท้า ใหญ่นะครับนิ้วอุ้มยาวเนี่ย นะครับเหมือนเท้าเหยี่ยวนี่มันจะเป็น นกประเภทไหนแล้วนกต่อท่านนะครับเป็นประเภทนี้หรือเปล่านะครับท่านลองไปสังเกตดูนะครับผม อ่ะ ส่วนนกที่ แข้งที่เป็นสีแดงนี่อาจจะมีครับแต่ผมว่าหายากที่จะเป็นนกต่อที่เก่งแต่อาจจะมีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะผมถึงได้บอกแล้วว่าสูตรของผมที่ผมใช้ดูนี่ ไม่ใช่ว่ามันจะร้อยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่านั่นเองนะครับที่จะเป็นนกที่ สามารถทำเป็นต่อได้นะครับเนาะอันนี้ก็มาพูดกันนะครับในเรื่องนี้ก็ต้องวิเคราะห์ต่อไปนะครับช่วยกันวิเคราะห์ต่อไปนะครับอันนี้ก็ มาเปิด ประเด็นนะครับเอาละพี่น้องครับสรุปนะครับง่ายๆเลยนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือแข้งจะต้องใหญ่นะครับนูน อุ้งเท้าใหญ่นะครับนิ้วเท้านั้น ใหญ่เหมือนกันนะครับส่วนจะ สั้นจะยาวนั้น ไม่เป็นไรขอให้มันอูมใหญ่นะครับ แล้วก็สีของแข้งนะครับจะต้องให้เป็นสีเม็ดพริกตากแห้งนะครับอย่าให้มันเป็นสีแดงสด นะครับเนาะอันนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ